สวัสดีอีกครั้งนะครับนักศึกษานะครับสำหรับพลังงานนิวเคลียร์ ผมขอเพิ่มเติมเรียกว่าเป็นคลิป2แล้วกันนะครับเพิ่มเติมจากคลิปแรกที่ หาสไลด์บางอันไม่เจอเรื่อง plant factor นะฮะอันนี้ขอให้ดูสไลด์นี้นะครับเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับแต่อีกอันหนึ่งที่เรื่องลืมพูดไปก็คือเรื่อง หัวรบนิวเคลียร์กับเรื่อง ยูเรเนียมที่ใช้ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับในคลิปนี้จะพูดแค่2เรื่องนี้นะครับเรื่องแรก plant factor ที่พูดไปแล้วว่ามันก็คือระยะเวลาหรือ ความสามารถในการผลิตพลังงานว่า ผลิตได้กี่เปอร์เซ็นต์ของเต็มที่ซึ่งเต็มที่ก็คือ 100% ถ้าเดิน 24 ชั่วโมง 365 วันต่อปีเลยนะคือ plant factor 100% นะครับแต่พลังงานนิวเคลียร์เนี่ยดูนะจากข้อมูลเฉลี่ยของ หลายๆแห่งเนี่ยก็จะพบว่าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยสามารถทำได้ถึง 85% plant factor นะครับก็คือเดินได้ 85% ของเวลาทั้งปีนะครับถ่านหินก็สามารถได้ 85% เหมือนกัน นะ โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมนะฮะก็เหมือนกันนะครับส่วนกังหันแก๊สได้แค่ประมาณ 15% กังหันแก๊สอาจจะเนื่องด้วยความร้อนนะแล้วก็อาจการซ่อมบำรุงอาจจะต้องบ่อยหน่อยนะก็จะลด ลงนะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะนี่จะเห็นว่าถ้าเราใช้พลังงานทดแทน ความไม่แน่นอนมันขึ้นอยู่กับธรรมชาติแสงอาทิตย์อาจจะได้แค่ 17% นะต่อ plant factor 100% เพราะวันหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแดดอยู่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ปีหนึ่งยังต้องหยุดซ่อมบำรุงยังอะไรต่างๆอีกกังหันลมก็เหมือนกันนะฮะลมนี่จะได้ 20% 15% 18% ก็แล้วแต่ location หรือสถานที่เราติดตั้ง กังหันลมนะครับว่าบางครั้งก็ลมเยอะถ้าลมเยอะบางที่อาจจะได้ถึง 30% ได้นะครับ ขยะเราสามารถได้ถึง 90% ก็จริงๆขยะกับโรงไฟฟ้า Thermal Power Plant ก็อันเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าขยะหมายความว่าเอาเชื้อเพลิงนะมาเอาขยะมาเป็นเชื้อเพลิง นะครับขยะก็ต้องดูว่าเป็นเทคโนโลยีไหนนะถ้าเป็นเผาไหม้แล้วผลิตไอน้ำก็น่าจะได้ราวๆ 85-90 นะแต่ขยะบางครั้งสามารถทำเป็นไบโอแก๊สเอาขยะไปย่อยสลาย ขยะที่ย่อยสลายได้แล้วเอาไบโอแก๊สไปเข้าเครื่องยนต์ปั่นไฟได้ชีวมวลก็ได้ 85 เห็นไหมครับเราจะเห็นว่าเรื่อง plant factor ก็เป็นเรื่องสำคัญนะในการเดินโรงงานโรงไฟฟ้าถ้ามี plant factor สูงๆแปลว่าเราสามารถผลิตพลังงานได้ค่อนข้างเต็มที่ระยะเวลาคืนทุนของตัวโรงงานเอง ก็จะเร็วขึ้นแล้วก็มีความ stable มีความมั่นคงในเรื่องของการผลิตนะครับแล้วก็ไม่ขึ้นอยู่กับธรรมชาติ ถ้าลมกับแสงอาทิตย์เนี่ยขึ้นอยู่กับธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งที่ผมจะเพิ่มอีกอันนึงก็คือ ผมจะพูดเรื่อง หัวรบนิวเคลียร์กับ เรื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ นิวเคลียร์ที่ใช้ในโรงไฟฟ้าแตกต่างกันยังไงนิดหนึ่งนะครับในสไลด์นี้ ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ในประมาณ หน้าที่ 41 ของ PowerPoint ที่จะให้ไปนะครับ ถ้าเรามาดูนะครับ เราจะเห็นว่าข้อแตกต่างของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กับ ระเบิดนิวเคลียร์ต่างกันยังไง เรามาดู ตรงนี้ นะเขาบอกว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์และระเบิดนิวเคลียร์ต่างกันตรงที่ใช้หลักการ ของปฏิกิริยาเหมือนกันตรงที่ใช้ปฏิกิริยาฟิชชันเหมือนกัน ใช้ปฏิกิริยานิวเคลียร์เหมือนกันนะครับเป็นปฏิกิริยาแตกตัวอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกัน นะก็คือ ความเข้มข้นหรือความรุนแรงของ ปฏิกิริยา โรงยูเรเนียมที่ใช้ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับมีความเข้มข้นแค่ไม่เกิน 5% ที่เราพูดมาตะกี้ที่ว่ามีโรงไฟฟ้า3ชนิดส่วนมากก็จะใช้ 2-4% 3-5% อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นความเข้มข้นของ ตัวยูเรเนียมนะ ในโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็จะน้อยกว่าหัวระเบิดนิวเคลียร์ซึ่งหัวระเบิดนิวเคลียร์เขาบอกว่าใช้ความเข้มข้นสูงถึง 90% แปลว่าเป็นยูเรเนียม enrichment คือทำให้เข้มข้นถ้ามันเข้มข้นมากแปลว่ามันก็เกิดปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากนะครับเกิดเป็นความร้อนอย่างสูงมากก็เป็นระเบิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต่างกันนะครับใช้ยูเรเนียมเหมือนกัน แต่ความเข้มข้นนะฮะของยูเรเนียมที่อยู่ ใน ตัวเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ตัวยูเรเนียมเนี่ยนะครับแตกต่างกัน โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับถูกออกแบบให้ เกิดปฏิกิริยาแบบควบคุมได้เราใช้ความเข้มข้นต่ำเราควบคุมได้โดยเราใช้ control rod นะควบคุมปฏิกิริยาว่าให้มันเกิดปฏิกิริยาฟิชชันมากหรือน้อยนะครับอยู่ที่ระดับความลึกของ control rod ที่เราจะ หย่อนลงไปนะครับแต่ปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยนะของระเบิดนิวเคลียร์เนี่ย เราไม่สามารถควบคุมได้เพราะมันมีความเข้มข้นมากและเราไม่ได้ต้องการควบคุมเราต้องการให้มันระเบิดนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเทียบแล้วก็แปลว่า ความแรงที่ต่างกันนั่นเองอันนึงควบคุมได้ อีกอันนึงควบคุมไม่ได้อีกอันนึงแรงมากก็คือนิวเคลียร์อีกอันนึงไม่แรงมากนะครับสามารถควบคุมได้ ถ้าเทียบกับคนที่มีพลังงานนะก็มี ถ้าหัวรบนิวเคลียร์ก็เหมือนกับคนที่กำยำนะฮะมีแรงเยอะส่วน โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็ประมาณว่าคนที่ผอมแห้งแรงน้อยแต่สามารถควบคุมได้ นะตามรูปนี้เพราะฉะนั้น นักศึกษาที่เรียนวิชานี้นะจะเห็นแล้วว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่ควบคุมได้ไม่ได้อันตรายมากมายนะแต่ถ้ามีการ operate หรือมีการทำงานที่ผิดพลาดก็อาจจะเกิด อันตรายได้นะแต่ว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์สมัยปัจจุบันนะครับ มีการออกแบบระบบ safety ระบบ protection ระบบป้องกันอะไรต่างๆไว้เยอะมากนะโอกาสที่จะเกิดระเบิด เหมือนในอดีตนะก็คงจะน้อยมากแล้วก็ถ้าไม่เหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับก็ไม่น่าจะมี ปัญหาอะไรนะครับ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะนี่ความเหมือนคือปฏิกิริยาฟิชชันปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบต่อเนื่องเหมือนกัน นะแต่ความแตกต่างก็คือความเข้มข้นนั่นเองอันหนึ่ง 90% อีกอันหนึ่ง 5% เป็นปฏิกิริยาที่ ไม่มีการควบคุมนะครับถ้าเป็นเครื่องบินแต่ว่าถ้าเป็นหัวรบแต่ถ้าเป็นโรงไฟฟ้าก็สามารถควบคุมปฏิกิริยานิวเคลียร์ได้ โดยใช้แท่ง control rod นั่นเองนะครับในการควบคุมหรือหน่วงอิเล็กตรอนให้วิ่งมากวิ่งน้อยให้เกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องมากหรือน้อยนั่นเอง นะครับ ครับอันนี้ก็จบการบรรยายในส่วนที่ผมอยากจะพูดเพิ่มในคลิปที่2นะครับ ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องการจะทำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เองนี่ต้อง มีขบวนการเยอะแยะนะแล้วก็ต้องผ่าน IAEA นะ International Atomic Energy Agency แล้วก็มีกฎเกณฑ์ต่างๆมากมายในสไลด์หน้าถัดๆไปถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาดูได้นะครับแต่ว่าผม ในส่วนของวิชาพลังงานทดแทนเนี่ยจะพูดไว้แค่นี้ ที่ต้องพูดเพราะว่าหนึ่งละโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือพลังงานนิวเคลียร์เนี่ย เป็นเนื้อหาที่อยู่ในรายวิชานะว่าเราจะต้องเรียนเรื่องพลังงานนิวเคลียร์ก็เอาขอมาพูดถึงนะแต่ถ้าถามว่าประเทศไทยจะมีการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในระยะเวลาเร็วๆนี้ไหมนะครับหรือ เด็กๆที่จบไปนักศึกษาที่จบไปจะมีโอกาสไปเป็นวิศวกรอยู่ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือทำงานในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศไทยไหม น่าจะน้อยมากหรือในระยะ 10-20 ปีนี้นะครับน่าจะยัง มีโอกาสน้อยมากนอกเสียจากว่าใครจะได้ไปทำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ต่างประเทศ เช่นที่อินเดียที่อินโดนีเซียหรือในฝรั่งเศสอะไรก็แล้วแต่นะครับก็อาจจะมีโอกาสเพราะนั้นก็เรียนไว้เป็นพื้นฐานนะครับ ว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์คืออะไรยังไง จริงๆมันก็คือ Thermal Power Plant นั่นเองแต่ใช้ปฏิกิริยานิวเคลียร์ นะครับก็ ขอจบการบรรยายตรงนี้ไว้ให้นักศึกษาดูสไลด์เพิ่มเติมแล้วครับแล้วก็ดูคลิปที่1และคลิปที่2ให้เข้าใจนะครับอาจจะมีการออกสอบหรือถามเนื้อหาเกี่ยวกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์บ้างบางส่วนนะครับ ขอบคุณครับ